เมื่อคราวกระเป๋าแบนแบนถูกแฟนตีจาก มองห้องยามยาก
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าใครไม่อยากกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเนี่ยนะคะต้องฟังอาจารย์ช้างให้ดีๆจับมาเลยค่ะอาจารย์คะกระเป๋าแบบไหนที่คนเขาใช้กันแล้วเฮงคะอาจารย์
กระเป๋าสตางค์ที่ดีเนี่ยนะครับแน่นอนเรื่องของความเป็นระเบียบเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
จำเป็นนะ
อ่าจำเป็นพยายามจะใส่สรรพสิ่งที่เลือกสรรเนี่ยไว้ข้างใน
อวบอ้วนมาก
นี่ อย่าไปทำไปเล่นนะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเราร้อยเราเจ็ดแปดสิบเนี่ยโดยเฉพาะโดยเฉพาะผู้ชาย
เอาตังค์มา
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยกระเป๋าเป็นแบบนี้
นี่ใส่ทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบเลยนะสาวหลายคนเนี่ยเก็บทุกอย่างไว้ในกระเป๋าตังค์นะไม่ว่าจะเป็นบัตรต่างๆสลิปบัตรเครดิต เอ ที เอ็ม บางคนมีไม้จิ้มฟันด้วยอย่างเงี้ยได้ไหม
นี่
ใช้แล้วด้วยใช้แล้วหรือยังก็ไม่รู้
หน่วยพิสูจน์หลักฐานชื่อมันก็บอกว่ากระเป๋าสตางค์นะจริงๆเนี่ยก็ไว้ใส่กระเป๋าสตางค์
นะครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเงินเนี่ยปัจจุบันก็มีหลายแบบเงินเนี่ยก็มีทั้งธนบัตรด้วยมีทั้งเหรียญด้วยนะครับปัจจุบันเราก็ใช้บัตรเครดิตกันเยอะขึ้นนะครับหลายคนเนี่ยพอได้อะไรมาไปกินร้านนี้ก็ต้องมีบัตร member ของร้านนี้ส่วนลด
สลิปบัตรอีก
สลิปก็ไม่กล้าทิ้งก็ใส่เข้าไปอีกมันเลยกลายเป็นกระเป๋าเดินทางไปแล้วอย่างนั้นนะครับคือใส่ทุกอย่างเข้าไปข้างในนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือการแบ่งกระเป๋าออกเป็นหลายๆหน้าที่ดีกว่านะครับใครที่แบบชีวิตต้องใช้เหรียญเยอะจริงๆก็มีนะบางคนที่เดินทางขึ้นรถเมล์หรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็ควรจะมีกระเป๋าที่เอาไว้
ใส่เหรียญ
ใส่เหรียญต่างหากจะแบบมีกระเป๋าที่เอาไว้
ใส่บัตรเครดิต
ใส่บัตรใส่บัตรเครดิตหรือว่าบัตรส่วนลดทั้งหลายกันบางคนเนี่ยเน้นความขลังนะครับแต่เนี้ยใส่ยันเนี่ยไม่ได้ผิดนะก็ใส่ได้
ใส่ได้นะ
แต่อย่าใส่หลายอย่าใส่หลายวัดไป อันนี้เนี่ยลักษณะนี้เนี่ย
น่าจะไปหลายวัด
อันนี้คือใส่มาเยอะเกินไป
เยอะไปใช่ไหม
จริงๆแล้วหนูว่าไม่น่าใส่ยันเนาะพอเงินจะเข้าแล้วยันไว้ไม่ให้เงินเข้า
โอ้ยแต่ยันบางอันมันก็ดี
ไม่แต่ว่ายันยันบางอันฝากนิดนึงเพราะว่ายันบางอันอาจจะมีเหมือนแบบรูปพระรูปอะไรอยู่
ค่ะแล้วไว้ในกระเป๋า
แล้วพอพอไปพับใส่กระเป๋าตังค์ปุ๊บเนี่ยผู้ชาย
แล้วก็ไว้ก้นอีก
ไปนั่งทับ
ไปนั่งทับอันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่ดี
ก็ไม่ควร
สรุปนะคะว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีนั้นต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะไม่พองมากจนเกินไปตังค์แล้วก็บัตรต่างๆเนี่ยควรเก็บแยกอีกใบนอกจากแบงค์แล้วจะเก็บอะไรไว้ในกระเป๋าตังค์ได้อีกคะเพื่อเรียกทรัพย์
ในเคล็ดเนี่ยเขาก็มีความเชื่อหลายอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระเป๋าสตางค์นะครับหนึ่งก็คือว่า แบงค์ที่ดูแล้วเนี่ย เป็นเงินขวัญถุง สมมติว่าปีใหม่ตรุษจีนอั่งเปาที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาก็เก็บเอาไว้
แต่พวกเหรียญล่ะเขาก็มีเคล็ดไหมว่าต้องให้เก็บเหรียญไว้ในได้กี่เหรียญอะไรยังไง
จริงจริงจริงๆก็ก็มีนะถ้าเกิดเป็นในแบบในแบบจีนเนี่ยเขาบอกว่าให้ชอบเหรียญที่เป็นแบบสีเหมือนเหรียญสลึงอ่ะ
เหรียญทอง
เหรียญทองแบบนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินที่เฮงนะก็มีมีพกไว้หน่อยหนึ่งก็ได้
มีคนบอกให้เราเก็บแบงค์ดอลลาร์ด้วยนะ
ทำไม
ไม่รู้มาจากไหนเขาบอกแบงค์ดอลลาร์มันจะมีพีระมิด แล้วเราก็พับพับเอาเฉพาะทางพีระมิดเนี่ยหันหน้าออก
อ๋อเหรอ
ในกระเป๋าตังค์เออแต่ไม่รู้ว่ายังอยู่ป่ะนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
แล้วรูปทรงกระเป๋าอ่ะมันมันเกี่ยวข้องไหมคะมันต้องสั้นต้องยาวหรือยังไงมันเกี่ยวข้องไหม
ก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ว่าโดยสถิติแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่า คนที่เป็นแบบเจ้าของธุรกิจเนี่ยหรือว่าคนที่แบบมีสตังค์เยอะเนี่ยชอบใช้กระเป๋าสตางค์แบบใบยาวๆเยอะ
โอ้เหรอ
นี่
ของฉันยาวสองอันต่อกันเลยจ้ะ
โอ้
เหมือนข้างป่ะคะ
คุณผู้หญิงเนี่ยไม่เท่าไหร่
ค่ะ
แต่ผู้ชายมาถืออย่างนี้ก็
ได้สิ
นะอาจารย์
มีคุณผู้ชายบางคนเหมาะที่จะถือแบบนี้
อันนี้เป็นสถิติเขาบอกว่าแบบแบบยาวเนี่ยก็เหมือนแบบให้โชคที่ดีกว่านะครับแต่ก็อีกอันหนึ่งก็คือซิปนะจริงๆดีไซน์ของกระเป๋าสตางค์ที่แนะนำในฮวงจุ้ยเนี่ยก็ควรจะเป็นกระเป๋าที่แบบ
มีซิป
โอ้
มีซิปรูดอย่างนี้นะครับ
ไม่รั่วไหล
ไม่รั่วไหลนะครับ
แล้วมีกระเป๋าสตางค์แบบต้องห้ามแบบชนิดที่ห้ามใช้เลยไหม
ก็มีนะฮะก็คือว่าแบบที่มันเป็นแบบลุยๆอ่ะ
คือกระเป๋าขาดขาด
เก่าแล้วว่างั้น
เก่าแล้วนะครับคือ
อย่าเสียดาย
ใช่นะครับ
ถ้าเก่าแล้วก็เปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนดีกว่ากระเป๋าตังค์ที่ยิ่งพองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเงินจะเยอะ
อ๋อ
คือการเงินเยอะเนี่ยควรจะเป็นแบงค์ที่เรียงและเป็นระเบียบพอเป็นระเบียบปุ๊บมันจะไม่พอง
ไม่ความหมายของนี้หมายความว่าอาจารย์บอกเน้นให้แบบใช้มีซิปใช่ไหมแต่กระเป๋าตังค์ส่วนใหญ่มันชอบเป็นแบบพับๆแต่ไม่มีซิปอะ
เป็นเป็นเป็นแบบพับก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องแยกไงเหรียญไว้กระเป๋าหนึ่งบัตรเอาไว้กระเป๋าหนึ่ง
บางคนนะบอกว่าเรียงเอาหัวลงจะทำให้เงินเนี่ยออกจากกระเป๋ายากขึ้น
จริงๆไม่ไม่ซีเรียสก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับแต่ว่าก็อยากให้เน้นเรื่องของความเป็นระเบียบมากกว่านะครับแบงค์ที่มันพับมันงออะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเงินขวัญถุงหรือว่ามีแบงค์ใหม่ๆเนี่ยติดกระเป๋าตังค์ไว้นะครับเน้นความเป็นระเบียบเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เกิดโชคที่ดีได้
ช่วงหน้านะคะอาจารย์ช้างจะมาบอกว่าคนเกิดวันอะไรควรใช้กระเป๋าตังค์สีอะไรแบบไหนนะคะรอสักครู่แป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี